Club Friday Show.
คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคือเพราะอะไรคะ
ผมรู้สึกว่า มันไม่มีใครผิดใครถูกนะพี่ชีวิตคู่เนี่ยมันแค่คนที่พอมันเข้ากันไม่ได้จริงสุดท้ายเราเรียนรู้ว่าเข้ากันไม่ได้เนี่ยช่วงระหว่างที่อยู่เนี่ยมันจะดูเป็นศัตรูกันมากเลย
อืม
แต่พอเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราเป็นแบบพ่อแม่ที่แบบมันไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยเพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงเคมีของเรามันไม่ได้อยู่ด้วยกันได้จริงๆทำอะไรมันจะขวางหูขวางตากันไปหมด ขยับอะไรนิดเดียวสิ่งที่เขาชอบถ้าเขาชอบซ้ายเราจะชอบขวาทันทีอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดความรู้สึกว่า มันไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วในชีวิตคู่นั้น
อืม
ช่วงเวลานั้นผมเริ่มเกเรผมเริ่มแบบไม่ค่อยกลับบ้านดึกเราก็จะเริ่มอยู่กับบาร์ดื่ม อยู่กับเพื่อนไม่กลับบ้าน
แต่จริงๆทั้งหมดตรงนั้นน่ะยิ่งทำให้ปัญหาเลวร้ายนะ
ยิ่งใช่ครับเพราะมาตอนนี้ผมค้นพบเลยว่าสิ่งที่ยิ่งทำงั้นยิ่งทำให้แย่สถานการณ์แย่ลงแต่ณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปพอพยายามจะหันหน้ามาคุยกันปั๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนบทสนทนาจากการพยายามคุยดีกลายเป็นทะเลาะกันทันทีเพิ่มความร้าวของความสัมพันธ์ไปอีกจนสุดท้ายมันค้นพบว่ามัน ไม่ต้องการอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้วทั้งคู่เลยนะฮะ
ถามตรงๆกำลังจะถามเรื่องนี้เลยเห็นไหมล่ะว่าเป็นข่าวจริงๆ
เคยมีบางข่าวบอกว่าเกิดขึ้นเพราะความเจ้าชู้
ผมไม่แปลกใจที่ผมจะมีข่าวเรื่องความเจ้าชู้เพราะว่าด้วยภาพลักษณ์ของเราที่มันออกไปในเป็นต่อเนี่ยมาดูว่าเราเจ้าชู้เราต้องมีคนอื่นแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่มีเรื่องของคนอื่นแต่มันเป็นเรื่องของการพฤติกรรมของผมที่ผมไม่ได้กลับบ้าน แต่การที่ผมไม่ได้กลับบ้านไม่ได้บอกว่าผมมีใคร
แล้วไปไหนอะคะ
หรือผมไปนอนกับใคร
แล้วไปไหนอะคะ
ผมก็อยู่กับเพื่อน อยู่กับร้านเหล้า
อืม
แต่อีกฝ่ายเขาก็คิดได้นะว่ามีคนอื่นหรือเปล่าอะเวลาเราไปอยู่ร้านละ
ใช่ครับ
อืมอืม
คือที่ที่ไปอยู่นั้นเนี่ย
ใช่ใช่
มันเอื้อสำหรับการที่จะมีอะไรแบบนี้
ใช่ครับก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็พังสิ่งที่มันเจ็บปวดมากกว่าการหย่าร้างคือ เขาพาลูกไปด้วยยิ่งทำให้ชีวิตผมก็แย่ลงไป
ก็ไม่มีโอกาสได้เจอลูกเลย
ไม่ได้เจอเลยครับเกือบปี
ตกลงกันไม่ได้หรอ
ใช่ชีวิตเหมือนแบบไร้วิญญาณนะดื่มก็ร้องไห้อยู่นิ่งๆก็ร้องไห้มีความสุขก็ร้องไห้
เพราะว่า
ทำไมอะคะ
ผมรู้สึกผิดที่ผมมีความสุขผมรู้สึกว่าผมไม่สมควรจะมีความสุขในขณะที่ลูกผมไม่รู้อยู่ไหนทุกครั้งที่ผมหัวเราะหรือยิ้มผมจะรู้สึกผิดแล้วผมก็นั่งร้องไห้ เป็นช่วงเวลาที่แบบ พังพินาศพังเละเทะไปหมด
ลองคิดง่ายๆว่ามัน พังในขณะที่เราไม่สามารถหยิบโทรศัพท์โทรไปว่าขอเจอลูกหน่อยได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
เขาไม่รับแล้วเราก็ไม่คุยคือช่วงนั้นมันตึงเครียดมากฮะแล้วผมก็ยื่นโนติสเลยว่างั้นผมขอขึ้นศาลเพื่อร้องขอการอุปการะลูกกลับคืนมาอะไรเงี้ยพอเขาเห็นหมายศาลเขาก็อาจจะยิ่งแบบ
ยิ่ง
โอ้
เดือดดาล
อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายความตึงเครียดและความพังเนี่ย มันพลิกไปยังไงได้เมื่อไหร่เพราะอะไร
มัน พลิกตรงที่ว่าตอนนั้นเราก็เหมือนแบบว่าจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันแล้วศาลบอกว่าเราควรต้องไกล่เกลี่ยกันนะช่วงเวลาของการไกล่เกลี่ยนี้ศาลอนุญาตบอกว่าเขาจะต้องยอมรับให้ผมเนี่ยได้เจอลูกนั่นคือเกือบปีแล้วที่ผมไม่ได้เจอเขาเลยเขานัดเจอที่ห้างนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะให้เจอลูกผมไม่ได้เจอลูก1 ปีแล้วผมไม่รู้ว่าลูกจำผมได้หรือเปล่า
จากตอนนั้นใกล้1 ขวบแปลว่าหายไปอีก1
ใช่
ปีก็คือ2 ขวบแล้วตอนนี้
ใช่ครับนั่งน้ำตาซึมนั่งอยู่กับแม่ผมบอกแม่ว่าแบบแม่ถ้าเกิดว่าลูก จำเราไม่ได้ เราต้องปล่อยเขาไป
อืม
เราต้องถอนฟ้องให้ลูกกับเขาไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะพรากความสุขของลูกและแม่เขาก็พาลูกมาตรงนั้นผมก็ยืนอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วผมก็มอง
อือฮึ
แล้วลูกก็มองผมก็นั่งแล้วผมก็ได้แต่บอกว่า สายฟ้าจำพ่อได้ไหมลูก
อืม
เขาก็มอง แล้วเขาก็วิ่งมากอดผม
โอ้โฮ
1 ปีที่ไม่ได้เจอลูก พอลูกกอดผมผมเริ่มว่า ยังไงเราก็ต้องคุยเรื่องนี้ให้ได้ ยังไงลูกก็ต้องมีพ่อเขามีแม่แล้วเขาก็ต้องมีพ่อด้วยผมเชื่อว่าอดีตภรรยาผมเขาก็เห็นเหมือนกันว่า มันก็เป็นความสุขของลูกที่เราจะมานั่งทะเลาะกันทำไมอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็คุยกันจบว่าเราจะแบ่งลูกกันยังไงแล้วสุดท้ายก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวทุกวันนี้ลูกก็มาอยู่กับผม5 วันภรรยาเก่า2 วันซึ่งก่อนหน้านี้อยู่กับเขา5 วันอยู่กับผม2 วัน
ต้องปรับตัวเยอะไหมคะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีเนาะ
ปรับตัวเยอะมากครับมีช่วงแรกก็รวนๆเหมือนกันนะฮะพอมีมิ้นเข้ามาก็ ชีวิตเรา ดีขึ้นเยอะเลย
อืมค่ะ
ซึ่งมิ้นท์เนี่ยแหละก็คืออีกหนึ่งกำลังใจสำคัญ
ใช่ครับเขา
ก็คือภรรยาคนปัจจุบัน
ใช่ครับ
ณตอนนั้นไปเจอกันยังไง
มิ้นเนี่ยเป็นรุ่นน้องครับเขารู้จักกับเพื่อนสนิทของผมตอนนั้นมิ้นอยู่ออสเตรเลียไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วเขาก็จะมาเนี่ยปีละครั้งผมก็จะเจอไอเด็กคนนี้มันเป็นใครนี่เจอก็เป็นน้องมาตลอดเลยช่วงที่ผม
ค่ะ
หย่าไปแล้วประมาณปีกว่าๆอยู่ดีก็เก็บตัวแบบไม่อยากออกไปไหนแล้วอะไรเงี้ยหดหู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนก็พยายามจะบอกว่าออกมาเจอใครบ้างก็ไปวันนั้นโชคดีมิ้นมามิ้นเดินมาตบบ่าพี่แบบ อย่าไปเครียดนะอะไรเงี้ยมันต้องสู้นะชีวิตมันต้องแบบ เดินต่อไปข้างหน้านะแล้วหันไปมองแล้วแบบ ทำไมมันรู้สึกดีจังกับการคือเราได้รับการตบบ่ามาหลายครั้งนะฮะชีวิตเราในช่วงนั้น แต่ทำไมกับผู้หญิงคนนี้มันรู้สึกพิเศษหันไปมองรู้สึกว่า ทำไมอยู่ดีน้องเรามันก็สวยขึ้นมา
เฮ้ย
ใช้ได้แล้วนี่หว่า
ไอ้อะแล้วมิ้นเขารู้ไหมคะว่าเรารู้สึกแบบอยู่ๆก็เปลี่ยนใจจากความเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อ
ไม่รู้ไม่ตอนนั้นเราก็เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ไม่ได้อะไรครับเราก็แค่รู้สึกว่าน่าสนใจนะคือเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อ ความอบอุ่นความมั่นคงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เจ้าตัวรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าพี่คนนี้กลายเป็นพี่ที่คิดไม่ซื่อแล้วมาคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่าภรรยาของคุณเกลือนะครับคุณมิ้นครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะเชิญค่ะ
บสวัสดีครับ ณวันนั้นสภาพเขาตอนที่เราเจอเรารู้ไหมว่าเขากำลังมีวิกฤตชีวิต
ค่ะ รู้ค่ะรู้ตลอด เพราะว่าด้วยความที่เพื่อนสนิทเขาก็คือเพื่อนสนิทมินรู้เรื่องราวเขามาตลอดก็คือเป็นน้อง
แล้ววันนั้นที่หนูเดินไปตบบ่าพี่เขาเนี่ย
หนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะพี่ หนูไม่รู้เรื่องเลยว่าหนูไปมี moment อะไรกับเขา
หนูไม่ได้มีความตั้งใจอะไรใดๆเลย
ไม่ใจผมคิดว่าเขาป้ายน้ำมันพรายใส่ผมเลยตอนนั้น
เพราะว่า ไม่จริง เพราะว่าคุณมินก็มีแฟนตอนนั้นคือเราแบบเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเรามีแฟนอยู่
อ๋อตอนนั้นมีแฟนอยู่
แล้วก็อ่ะพี่ชวนไปเที่ยวก็ไปก็เจอพี่เกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะมาจีบกันยังไงตอนไหนล่ะ
เขากลับมาอีกปีหนึ่งฮะเขามาปรึกษาเรื่องความรักฮะเขาระหองแหงกับแฟนครับ
อ๋อ
เสร็จโจรเลยนะฮะ
ปรึกษาผิดคนป่ะเนี่ย
นั่นแหละสิฮะปรึกษาเลือกปรึกษาได้ถูกนะฮะผมก็เลยบอกเขาว่า
น่าจะใช่
ความรักนะน้องถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นค่าเรานะก็เดินออกมาเถอะ
เอายุส่งเลย
อันนี้ยุให้เลิกนี่หว่า
เชื่อเถอะว่าถ้าคุณออกมานะมีคนดีๆรอคุณอยู่
แฝงความอบอุ่นเนี่ยแต่ข้างในเจตนาล้วนเลยนะ
มินรู้ไหมอะว่าเขาคิด
ค่ะค่ะ
ไม่
อะไร
ก็ คือเราเห็นเขาเป็นพี่อะค่ะตอนแรกไม่ดีเนี่ย
คือมิ้นท์เนี่ยเป็นน้องน้องตั้งแต่ตลอดมาแล้วผมก็จะสอนทุกอย่างที่แบบความชั่วที่ผมเคยทำอะผู้ชายเป็นอย่างนี้สุดท้ายไม่คิดเลยว่าคำสอนนั้นมันกลับมารัดตัวผมคือมิ้นท์ก็รู้หมดทุกอย่างผมก็เลยบอกเพื่อนผมว่าฝากบอกมิ้นท์ด้วยว่าอย่ากลับมาเพราะว่าถ้ากลับมาผมจะจีบ
อืม ค่ะ อู
นี่
้
เราได้รับแมสเซจนี้ไหม ไม่มีเหรอมันไม่ถึงเหรอ
ไม่เพื่อนก็ไม่ได้บอกคือหนูก็ไม่ได้
ผมเชื่อว่าเลยไหมเพื่อนผมไม่กล้าบอกกลัวเขาไม่กลับมา
แล้วมันมี moment ไหนคะที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่มันใช่แล้ว
คือเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราไปเที่ยวกันเริ่มใช้เวลากันมากขึ้นตอนนั้นผมเริ่มแสดงออกแล้วผมใส่ใจเขามากกว่าคนอื่น
ตอนนั้นก็คือมินก็เลิกกับแฟนไป
เลิกแล้วค่ะมา
เลิกไปแล้วแล้วเขาก็ต้องกลับไปอีกเราโทรคุยกันทุกวัน
ซึ่งมินก็ไม่ได้มี plan ที่จะกลับมาอยู่เมืองไทย
จริงๆอยากกลับมาค่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้มีแรงจูงใจขนาดที่ว่าโหต้องกลับเดี๋ยวนี้นะ
และเป็นช่วงเวลาที่แบบต้องหาเวลานะคือ
ค่ะ
อ๋อ
ผมเป็นคนนอนต้องนอนดึก เพื่อที่จะโทรไปตอนที่เขาตื่นไปทำงานพอดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
มันก็มี
ค่ะ
เพราะเวลามันเหลื่อมกัน
ใช
ใช่ครับแค่ช่วงเวลาที่เราจะได้คุยกันก็วัดเหมือนกันนะว่า
่ค่ะ
ถ้าคุยแล้วมันวันนึงมันเบื่อมันจะหายไปเองอะแต่ปรากฏมันไม่เบื่อครับผมทนไม่ไหวผมรู้สึกว่า คือผมไม่เคยรู้สึกว่าผมอยากจะแบบใช้ชีวิตร่วมอยู่กับใคร
ค่ะ
แม้กระทั่งแบบที่ผ่านมาทั้งหมดนะความรู้สึกเนี้ยมันไม่เคยรุนแรงขนาดว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยบอกมินว่า กลับมาอยู่เมืองไทยไหมอะไรเงี้ยมินบอกกลับมาทำไมผมบอกกลับมาแต่งงานกัน
อืม
นี่คือขอแต่งงาน
อืม
ทางโทรศัพท์ค่ะพี่
ทางโทรศัพท์
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ยังไม่ได้ตอบตกลงอะไรด้วยนะเป็นการพูดลอยๆ
มินตกใจไหมคะ
ก็ขำๆอะค่ะคือเรารู้สึกว่าแบบพูดเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราอยู่กันไกลแล้วก็ยังเพิ่งได้คุยกันได้ไม่นานแบบ
เขาคิดว่าพูดเล่น แล้วมินก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามินจะมาสอบเป็นวิทยุการบินนะ
อยากได้งานแล้วก็เราก็ได้คบกันต่อด้วยเลย
เราก็ได้มีเวลาให้กันมากขึ้นอะไรเงี้ย
พี่เกลือของน้องมิ้นเนี่ยมีครอบครัวและมีลูกชาย
ค่ะ
ด้วยตรงนี้ยังไงก็ตามมันน่าจะผ่านการอนุมัติจากลูกชายก่อน
โอ้คือเรื่องนี้ต้องมีแผนการเลยฮะสายฟ้าเนี่ยมาอยู่กับผม เสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
มิ้นเองเนี่ย ตอนนั้นเรามาอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
พอสายฟ้ามาเสาร์อาทิตย์มิ้นต้องย้ายออกแต่เสาร์อาทิตย์นั้นเนี่ยทั้งเสาร์อาทิตย์มิ้นก็คือจะต้องอยู่กับสายฟ้าใช้เวลาอยู่กับสายฟ้าเลย
ค่ะ
สายฟ้าสนิทสนมกับมิ้นเริ่มรู้สึกว่าอามิ้นก็คือรักอามินก็เริ่มบอกว่า ลองไม่กลับคืนนี้นอนด้วยกันสายฟ้าก็ไปอาบน้ำเสร็จเอาเตรียมนอนปกติมิ้นเนี่ยจะเป็นคนส่งนอนแล้ว
อืม
ค่ะ
มิ้นก็จะกลับเพราะวันนั้นอามินแต่งชุดนอนอามินนอนบนเตียงพ่อนอนบนเตียงสายฟ้าเริ่มแบบ
ค่ะ
เขาจะเริ่มมีอาการแล้วเขาก็จะบอกว่าอยากนอนแค่กับพ่อสองคน
อืม
หรือแบบหันมาแบบทำไมอามินไม่กลับบ้านอะ
คือ ใช่เด็กแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สงสัย
ก็เลยต้องบอก อามินไม่มีบ้านอยู่แล้วลูก อยากให้อามินอยู่เล่นด้วยไหมล่ะก็ต้องให้อามินนอนด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ได้ก็ได้แต่อามินต้องไปนอนข้างล่างก่อนนะต้องให้สายฟ้านอนกับพ่อก่อนข้างบน
ให้เขาปรับตัวในช่วง
ก็ค่อยๆ
ห่วง
แรกนิด
ปรับค่อยๆ
ห่วง
นึง
ปรับไปอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาคราวนี้ก็ได้ตื่นด้วยกันมิ้นก็จะใช้เวลาอยู่กับสายฟ้าเยอะกว่าผมอีกก็เลยกลายเป็นเขาสนิทกันไป
พ่อห่วงพ่อ
หลายๆครั้งใน Club Friday ค่ะจะมีปัญหาอันนึงที่เกิดขึ้นมักจะมีคนโทรมาถามทำยังไงดีคะรักผู้ชายคนนี้นะคะแต่ว่าเขามีลูกติดค่ะมันจะยากไหมคะกับการที่เราจะต้องยอมรับในความที่เขาก็ยังต้องเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกทั้งชีวิตน้องมิ้นมีวิธีคิดเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เคยถึงขั้นมีปัญหาระหว่างกันน้องมิ้นต้องหนีไปร้องไห้
มีค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดใจนะฮะ
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก